พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สุธีนิพพาน
นี้
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ขอบูชาพระพุทธ
ขอบูชาพระพุทธ
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรมจิตจำนง
ในอาคัตการ ที่เบื้องหน้านู้นเธอ
ครับคณะศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์ขอกราบขอบพระคุณนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ครับลำดับต่อ
ยะถาวาริวหาปุราเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถา สันตุสัพพะโรโค วินาโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิ ติเมหกา ยาติเมตาสขาวสรังนาหิรุนังวาโส วายาวา อายัมมิสุปเต โนอุปกามปติโส ตา อรัญจวิยังปัสสุตา กันตุตาปเทวตา
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ทุกคณะ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติ ทุกทุกท่าน ได้ร่วมบำเพ็ญให้เป็นไปในค่ำคืนนี้ จงประมวลรวมกันเป็นตบะเตชะ เป็นพลวะปัจจัย เกื้อหนุนให้ดวงจิตวิญญาณของพระอาจารย์พระใบฎีกาสำราญกิติปาโลได้รับทราบ ระ ปัตตาตามสมควรแก่คติภพด้วยที่สี่ ซึ่งมีคุณตรีรัตน์ สุชาติสุธาธรรมและคุณนิยมก้องสนั่นเป็นเจ้าภาพ โดยได้รับเกียรติจากท่านสุเมธตะเพียนทองนายอำเภอบ่อไร่ ได้นำหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น และอุบาสก อุบาสิกาที่เคารพนับถือในพระใบฎีกาสำราญกิตติปาโล ได้ร่วมบำเพ็ญ กุศลในค่ำคืนนี้เพื่อเป็นการน้อมถวายแด่พระอาจารย์ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คณะศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์ขอกราบขอขอกราบนมัสการด้วยความเคารพยิ่งแด่พระเถรานุเถระทุกๆรูปและกราบขอบพระคุณท่าน ผู้มีเกียรติทุกๆท่านนำโดยท่านสุเมธตะเพียนทองที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีวันนี้ ครับลำดับต่อจากนี้ไปขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณพ่อสมบูรณ์นันตมนพิธีกรในพิธีบำเพ็ญกุศล ในค่ำคืนนี้ได้ กล่าวนะครับ ลำดับนะครับพิธีการในค่ำคืนต่อๆไปขอเรียนเชิญคุณพ่อครับ
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระครูนันทวิริยาภรณ์ เจ้าคณะตำบลวัดตะเคียนเจ้าอาวาส วัดคอพระกิ่งแก้ว และก็ขอกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระทุกๆรูป ที่ได้มาร่วมในพิธีในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นค่ำคืนที่สี่ แล้วก็ขอขอบพระคุณ ท่านสุเมธตะเพียนทอง นายอำเภอบ่อไร่พร้อมทั้งคณะ และผู้ทรงเกียรติทุกคนทุกท่านทั้งบ้านใกล้และบ้านไกล ต่างมาให้ความสำคัญเดินมาทางมาร่วมในพิธีในค่ำคืนนี้ ดังนั้นทีมงานศิษยานุศิษย์ ของหลวงพ่อพระใบฎีกาสำราญกิติปโร ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ครับค่ำคืนพรุ่งนี้ก็เป็น ค่ำคืนที่ห้า ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ก็จะมีการทำการสวดพระอภิธรรมในเวลาทุ่มครึ่งอีกเช่นเคยครับ ส่วนวันที่ สิบแปด นั้นจะ เป็นการ นิมนต์พระสมณศักดิ์มาสวดในค่ำคืนที่ ที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าสี่คืนนี้ ทางคณะศิษยานุศิษย์ จะทำการถวายปัจจัยไทยธรรมรูปละ สองพันแปดร้อย บาท แต่ละคืนสวดแปดรูปด้วยกัน ตอนนี้ก็ยังขาดเจ้าภาพ ที่จะทำการถวายปัจจัยไทยธรรมเป็นจำนวนมาก ก็จึงขอฝาก
ไปยังคณะ ศิษยานุศิษย์และผู้ทรงเกียรตินั้น คณะสงฆ์ก็จะทำคืนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ผู้ทรงเกียรติทุกคนทุกท่านเอาไว้ณโอกาสนี้ ครับพวกนี้ก็อย่าลืมนะครับยังไงยังไงก็ถ้ามีเวลา ก็มาร่วมฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมด้วยกัน มาให้ความอบอุ่นมาเป็นกำลังใจ และก็มาถวายความเคารพ แก่หลวงพ่อ สำหรับที่ ญาติโยมหรือว่าศิษยานุศิษย์ท่านใดมีความประสงค์จะนำหรีดมาเคารพศพ ทางวัดของเรานั้นเล็งเห็นว่า พวงหรีด ครับสำหรับท่านที่จะเดินทางกลับ ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ถึงบ้านโดยปลอดภัยทุกคนทุกท่านครับ ยังไงก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ มีโอกาสก็เรียนเชิญ ได้มา ฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมด้วยกัน ครับก็ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ
เอาเอาใบถั่วดิ
เจ้าภาพ ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับค่ำคืนนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับ
ขอขอบคุณกับคุณพ่อด้วย
ท่านนายสุเมธตะเพียนทองนะฮะ
ก่อนจะกลับบ้านคุณพ่อก็ยังมีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา
ค่ำคืนวันที่ สิบหกธันวาหกเจ็ดนะฮะ
มาร่วมบริจาคเอาสตังค์ใส่ตู้ร่วมกัน
การสวดอภิธรรมศพ
ครับก็ขออนุโมทนานะครับขออนุโมทนา
จะมียาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองธันวา
แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ที่ท่านนั้นให้ความเมตตาครับขอขอบพระคุณครับ ให้เกียรติเดินทางมาร่วมด้วยกันขอ
ต้องขอบคุณนะครับคุณครูมาช่วยเก็บ งาน ต้องขอบคุณด้วยใจนะครับขอบคุณด้วยใจจริงๆร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกัน คืนนี้ก็เป็นค่ำคืนที่เท่าไหร่นะที่สี่ใช่ไหม ที่สี่แล้วนะฮะคืนวันที่สิบหกนะครับ จนถึงวันที่ ก็การสวดพระอภิธรรมเนี่ยจะไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองธันวา
ศกอุบาสิกาก็ขอเรียนเชิญนะครับมาร่วมในพิธีได้ มีมติ
พี่สุชาติครับสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ งานนี้ตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่วันไหนจนถึงเมื่อไหร่ครับ
ก็พระอาจารย์มรณภาพตั้งแต่วันที่สิบสองธันวาคมเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีและศิษยานุศิษย์ ของพระอาจารย์ พระใบฎีกาสำราญกิติปาโลเนี่ยได้ มีมติลงความเห็นให้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลนะครับตั้งแต่วันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบสอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ครับพี่สุชาติครับแล้วถ้าเกิดถ้าใครจะมาเป็นเจ้าภาพนี้สามารถติดติดต่อได้ทางไหนครับ
คือตอนนี้ เนื่องจากว่า ทางศิษยานุศิษย์เนี่ย ได้กำหนดระยะเวลาในการทำ พิธีบำเพ็ญกุศลนะครับเป็นเวลาสิบคืนเพราะฉะนั้นเนี่ย คณะศิษยานุศิษย์ยังมีความประสงค์ที่จะ เรียนเชิญนะครับท่านที่มีจิตเมตตานะครับร่วมเป็นเจ้าภาพตอนนี้ก็สามารถ ติดต่อได้ที่คณะศิษยานุศิษย์หรือคณะกรรมการวัดประเดาได้เลยครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่สุชาตินะครับท้ายนี้มีอะไรจะบอกทางญาติๆในพื้นที่หรือต่างจังหวัดไหมครับที่ว่าจะมาที่วัดนี้หรือว่าจะมาฟังพระฟังธรรมอะไรประมาณนี้
ครับก็ ขอใช้เสียงนี้นะครับนำเรียนไปยังอุบาสกอุบาสิกาศิษยานุศิษย์ที่เคารพนับถือในพระอาจารย์พระใบฎีกาสำราญกิติปาโลนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนนะครับบุญ บุญคุณของพระอาจารย์ที่มีต่อศิษยานุศิษย์และก็อุบาสกอุบาสิกาก็ขอเรียนเชิญนะครับมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายแด่พระอาจารย์ในครั้งนี้ขอเรียนเชิญทุกๆท่านครับ
ครับขอบคุณพี่สุชาติมากครับสวัสดีครับครับแล้วกำหนดการนี้จนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่มาจนถึงวันที่เท่าไหร่นะครับเอา
ครับ ตั้งตั้งแต่วันที่สิบสามธันวาคมถึงวันที่ยี่สิบสอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาสวดพระอภิธรรมนะครับตั้งแต่เวลา
ครับ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสองนะครับก็จะ มีพิธีนะครับ ปิดศพพระอาจารย์นะครับในเวลาประมาณนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครับขอบคุณพี่สุชาติมากครับสาธุสาธุ
ครับครับครับขอบคุณมากเลยครับ
พี่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับครับสวัสดีครับ